เป็นไงกันบ้างจ้าแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok <laughs> ทางเนี้ยเงียบมากเลย แชทแทบจะไม่มีเลยจ้า ส่วนวิวอะเหรอ หนึ่งชั่วโมง ห้าร้อย วิวกรุบกริบปะล่ะยอดขายต่อชิ้นต่อวัน <laughs> ลดลงแบบฮวบเลย ได้ข่าวว่าเขาอะไปดันแม่ค้าใหม่ใช่ปะล่ะไอเราแม่ค้าเก่ามันก็ต้องสู้แม้สู้สิหญิง สู้มาเราสู้กลับ
วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุกคลองเตยอู้ วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุกคลองเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ ไอแซโบแซเบ อะตังมึงโบเบแบบว่าบอแบหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอ่ะแม่กูโทรตาม โดนไม่โกงโดนไม่กุ้มโดนทำร้ายทำมึงหลอนทำสะดุ้งอ่ะกูเลยไปโรงพยาบาลพูดตังไม่
วันนี้ไม่มีเรื่องบ่นลูกค้าแต่จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเจอไหม ช่วงเวลาประมาณแบบ แปดเก้าโมง เป็นช่วงเวลาที่กูกำลังนอนแซ่บๆฝันดีฝันดีอะไรแบบนี้นะจ๊ะน้ำลายย้อยอยู่เออ แล้วมีเสียงโทรศัพท์เข้า ไม่ขนส่งก็ลูกค้าโทรมาแน่ๆ พอรับสายเท่านั้นแหละ ยินดีด้วยค่ะ คุณได้รับสิทธิ์สิทธิ์พ้องเสีย รำคาญไม่ไหวใครเคยเป็นบ้าง เจเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะเจลบแชทด้วยนะพอดีว่าหนูแอบแม่ซื้อแต่ก่อนจะพูดให้ฟังเดี๋ยวฉันขอตั้งชื่อให้นางหน่อยแล้วกันฉันอยากให้มันเป็นอะไรที่แบบพิเศษพิเศษอะไรแบบนี้ชื่อน้องหลอนละกัน คือนางชะนีน้อยคนนี้ทักมาซื้อของกับฉันแล้วก็บอกว่าเนี่ยแอบแม่สั่งนะพี่จะส่งเลขบัญชีให้เลยเดี๋ยวหนูจะลบแชทพี่แล้วพี่ก็ลบแชทหนูนะแม่จะได้จับไม่ได้ว่าสัน
โอนจริงค่ะ ไม่เชื่อก็คอยดูนะคะ ทักมาสั่งของอยากได้อา treatment essence อยากได้สบู่อยากได้ลิป รวมยอดให้เสร็จปุ๊บ ส่งเลขบัญชีให้ปั๊บ ไม่เอาแล้วค่ะ หนูมาแกล้งเฉยๆค่ะ หนูแค่มาปั่นค่ะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะคะ บาย วสัน เฮ้ยน้อง ไม่โกรธหรอก แต่ไม่ชอบที่มาทำแบบนี้ มันเสียเวลาตอบแชทคนอื่น ถ้ามันว่างจนไม่มีอะไรทำก็จกตูดตัวเองมาดมเนาะ จกไม่พอก็แดกขี้ เหมือนพูดจะรู้เรื่องนะ แต่ว่าไม่รู้เรื่องค่ะ พูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา สั่งของไปไม่บอกผู้ปกครอง ทีเนี้ยขนส่งโทรไปผู้ปกครองบอกว่าไม่ได้สั่งตีกลับไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าลูกสั่งอะไรบ้างวะสัน ขนส่งก็แจ้งเรามาแบบนี้เราก็เลยโทรไปถาม สรุปก็คือตามที่ขนส่งบอกเลยค่ะ ปฏิเสธรับของ แต่เราไม่อยากให้ปฏิเสธรับเว้ย เพราะว่าสินค้านั้นมันเป็นของกิน แต่สุดท้ายก็ยอมรับ แต่ก็บอกเลยนะว่าช่วยแจ้งลูกด้วยนะคะ ว่าอย่าสั่งเข้ามาอีกค่ะ แล้วเหมือนจะรู้เรื่องนะ แต่ก็ไม่รู้เรื่องมันกดสั่งมาอีก และรอบเนี้ยก็ไม่รับจริงจังเลยจ้ะ โทรไปไม่รับสายปิดเครื่องไปอีก เป็นอะไรก่อน
พอดีว่าโมโหจากร้านอื่นนะคะขอมาสั่งร้านนี้นะคะว้ สูฉันเจอลูกค้านิสัยรวยแบบบักคักเลย ขอสั่งสบู่สิบสครับสิบขอเลขบัญชีค่ะ พอรวมยอดให้เท่านั้นแหละโอนมาห้าร้อยงงสิครับ เลยถามลูกค้าว่าทำไมลูกค้าโอนมาห้าร้อยใส่อะไรเพิ่มเพิ่มมาเลยค่ะวสันคุยไปคุยมาอะโอนมาอีกห้าร้อยเท่ากับว่า หนึ่งพัน ลูกค้าดูรายการสินค้าไหมอ๋อไม่ดูค่ะ เลือกเลือกมาเลยค่ะ พอดีว่าคุยถูกคอก็เลยโอนให้เพิ่มวสันอยากใส่อะไรก็ใส่มาเลยนะคะ เอาไว้ลุ้นนะคะ หนุกดี อือหือกราบแนบตักคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
กินต่ออร่อยไหมกินก่อนอะไรกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นแม่มันหน้ามันโนก็ยกให้แล้วเธอจะปังจะพังไม่สนละไปให้ไกล
Uh, okay, are you ready? Put let me tell you what to do. Let's go. Uh, look at it, get it just like that. What it, it, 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 look at it, get it just like that, yeah. Mama, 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 lock it, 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 just like that, yeah. What it, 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 yeah. What it, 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 ah. What it, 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 what it, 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 just like that, yeah. What it, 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 yeah. What it, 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 yeah. What it, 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 what it, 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 just like that.
ฝากไปถึงบริษัทขนส่งทุกเจ้านะคะ ว่าทำไมต้องทำเหมือนกล่องดิฉันเป็นกล่องที่ไม่มีพ่อมีแม่ คือทุกกล่องมีพ่อมีแม่นะเขาส่งไปด้วยความทนุถนอมส่งไปด้วยหัวใจ พอไปถึงปลายทางที่ไหนได้อะเคยรับรู้ไหมอ่ะไปยับหยองแหยงไป กล่องไปพับไปเหมือนหน้าเหมือนปลาลิ้นหมา บางกล่องไปบู้ไปก็มี ถูกเหยียบไปเนียนแจกแจก กล่องแตกกระ
มิติใหม่ของการสั่งของ สั่งยังไงไม่ให้พ่อแม่จับได้วะสั่นปกติทั่วไปเจ๊เขียนแจกฟรีนะ แต่คนนี้ไม่ใช่ เจ๊เตรียมกับหนูได้ปะ คือหนูอยากจะให้เจ๊พิมพ์มาบอกว่าเออหนูเนี่ยได้รางวัลฟรีนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำเป็นขอที่อยู่ได้ไหมเจ๊ด้วยความที่กูเป็นแม่ค้าที่แบบอ๋อบริการดีประทับใจนะเนาะมึง กูก็ต้องทำในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
โอเคค่ะ ปลายทางนะคะ พี่ป๊อปคนสวยของหนู หนูอยากซื้อพี่มากเลยค่ะ หนูเป็น เอฟ ซี พี่ป๊อปนะคะให้ทุกคนอย่าหลงกลคำพูดเหล่านี้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อาบน้ำแปรงฟันอยู่ขนส่งโทรมาเราก็อาบน้ำอยู่เนาะเราก็เลยทักหาแอดมินบอกว่าหาเบอร์โทรนี้ให้หน่อยว่าเป็นออเดอร์ของใคร ลูกค้าบอกกับขนส่งว่าไม่ได้สั่งไม่รู้เรื่องไม่รู้จัก แล้วก็ร้านค้าส่งมามั่ว คือให้ชื่อน้องคนนี้ว่าน้องเบลนะคะ น้องเบลอ่ะสั่งของป๊อปมาหลายรอบมากๆ แต่ว่าพอเราจะส่งน้องก็ยกเลิก ยกเลิก ยกเลิก แล้วทีเนี้ยรอบนี้น้องก็ยืนยันว่ารับแน่นอน ด้วยความที่กูเป็นคนใสซื่อไงมึง กูก็เลยส่งไปค่ะ แล้วน้องก็ตอบกลับมาด้วยคำว่าไม่รู้จักไม่ได้สั่งไม่เอา ยอด สองร้อยสี่สิบ บาทอีดอก น้องข้าวเหนียวมะม่วง ส่งสลิปปลอมทำไมคะ ฮ่าฮ่าฮ่าโทษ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 ขอโทษทีค่ะ หนูไม่ได้ส่งสลิปปลอมค่ะ หนูไม่รู้เรื่อง มึงความหัวร้อนกูอะพุ่งไปจนถึงเลเวลประมาณ สองร้อย ก็เลยยกหูแล้วโทรไปเลยค่ะว่า หนูโอนเงินมา ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์แล้วส่งสลิปปลอมทำไม รู้ไหมว่าทำไมใช่ไหมรู้ไหมก็บ่นไปนั่นแหละ ตอนแรกก็ไม่สำนึกผิดนะ ก็หนูขอโทษพี่หนูไม่รู้เนี่ยหนูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องหาเหวอะไร สักพักหนึ่งก็เลยบอกว่าพี่แจ้งความนะเนี่ย เริ่มร้องไห้ อันนี้ร้องไห้จริงจังนะ ร้องไห้ฟูมฟายเลย แต่ถึงแกจะร้องไห้ เยมะม่วงข้าวเหนียวมูน